โรงเรียนบ้านหนองสะพังโนนสะอาด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 3 มุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียนตามวิถีลูกเสือ ปลูกฝังคุณธรรมความมีวินัยและความรับผิดชอบเพื่อพัฒนาเยาวชนให้เป็นพลเมืองดีของชาติ ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทย และด้วยความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โรงเรียนบ้านหนองสะพังโนนสะอาดได้ดำเนินกิจกรรมลูกเสืออย่างต่อเนื่องและเข้มแข็ง โรงเรียนได้นำหลักสูตรลูกเสือบูรณาการร่วมกับการจัดการเรียนรู้สอดแทรก ทักษะชีวิต วินัยความซื่อสัตย์ความสามัคคี เพื่อสร้างพื้นฐานคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน การฝึกทักษะลูกเสือคือหัวใจของวิถีลูกเสือ โรงเรียนส่งเสริมให้ผู้เรียนเรียนรู้ผ่านการปฏิบัติจริงฝึกการแก้ปัญหาการอยู่ร่วมกันสร้างความอดทน และความรับผิดชอบทั้งต่อตนเองและส่วนรวม ผู้เรียนเติบโตด้วยหัวใจอาสารู้หน้าที่ มีน้ำใจน้อมนำคำปฏิญาณและกฎของลูกเสือมาปฏิบัติในชีวิตประจำวัน สร้างสังคมที่น่าอยู่และเปี่ยมคุณธรรม ด้วยความร่วมมือจากคณะครูผู้ปกครองและชุมชน โรงเรียนบ้านหนองสะพังโนนสะอาดได้สร้างเด็กดีตามวิถีลูกเสืออย่างเป็นรูปธรรม จึงได้เข้ารับรางวัล โรงเรียนดีวิถีลูกเสือ เข้ารับเมื่อวันที่ 17 กันยายน 2568 ณ หอประชุมคุรุสภากระทรวงศึกษาธิการ ด้วยความจงรักภักดีโรงเรียนบ้านหนองสะพังโนนสะอาด ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายราชสดุดีแด่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ด้วยความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้